บริษัทเมโทรสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกเขาตายภูมิใจเสนอ นิกอาร์มันโด ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมหนึ่งทริป ออกข้างทางกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ก็จะพาไปตี หมาย ข้างทางมาวันนี้ก็จะเน้นเป็น ก็ก็เน้นไปหมดอะคลองที่แห้งคลองที่น้ำรวม จริงๆอะช่วงนี้เดือนเมษายนเนี่ยนะที่ผมมาตกเนี่ย คืออย่างที่บอกคือแบบน้ำมันรวม น้ำมันรวมปลามันก็รวมปลาไม่กระจายปลามันจะรวมที่มีน้ำเยอะตีปลากัดง่ายมากเลยแต่ว่าข้อเสียคือแดดมันร้อนไปหน่อยนะวันนี้ก็แต่ช่วงเที่ยงเที่ยงอะเที่ยงบ่ายโมงแล้วผมจะพักนะเดี๋ยวฮีทไม่ไหว แต่ตอนผมมาตกในเมื่อวานนี้ที่ตกก็ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาโคตรร้อนนะครับแต่วันนี้ผมจะมาใช้ ทวินมินิ ก็จะมีตัวรัดเก้าแล้วก็ กิ้งก่านะครับตัวนี้ นี่กิ้งก่า ตัวนี้นะครับวันนี้ใช้ทวินมินิครับจริงๆทวินทุกชุดเนี่ยมันเจ๋งก็พอกันมันอยู่ที่ตอบโจทย์ในหมายตรงไหนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องมีคำถามแน่ๆว่าน้านิกครับ กระเป๋าแบบน้านิกเนี่ยหาซื้อที่ไหน coming soon ครับกระเป๋าใบนี้เป็นตัวนี้เป็นต้นแบบที่ยังไม่เสร็จนะครับก็เหลือจะต้องติดโลโก้แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับกระเป๋าตัวนี้แบบว่ามันใส่ทั้งข้างหน้าได้นะครับข้างหน้าแล้วก็ กระเป๋าเยอะครับตรงนี้ก็ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์ได้นะครับแล้วตรงนี้ก็ใส่พวกกล่องกิฟต์นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องมาอยู่ตรงนี้เวลาตีปลา นะครับ coming soon by บี พี โอ นะครับเป็นของ Air Gear นะอันนี้ถ้าเนี่ยมีครีมเจ็บ gripper ได้หมดนะครับทีเดียวครบจบเลยนะครับใบนี้ต้องรอ บี พี โอ บอกอีกทีนึงว่าจะออกมาวันไหนนะครับเพราะตอนนี้กำลังวางแบบอยู่นะครับตอนนี้ นะโอเคเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวกันก่อนแล้วเราพาไปดูผลงานวันนี้ของทวินมินิจะได้มากน้อยแค่ไหนทวินมินิตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิ มาสาย ตีเป็นจับตีเป็นจับอยู่เลย โอ้ย มาแล้ว โอ้โหหลุดอีกแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้โจ๊ะ โจ๊ะนี่ นี่นี่นี่สระสูบน้ำมันเป็นสระหมู่บ้านนะนี่มันมีป้ายเห็นปะเนี่ย มันเป็นสระสาธารณะนะ จะหาว่าผมตกบ่อหวง ไม่หวงนะ นี่ มังกาเอ้ยไม่ใช่มังกากิ้งกา นี่ ตีแรกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิ นาวิ่งออกมาใช่ป่ะ นั่นไง นั่นไง นั่นไงโอ้โหปลามันลอย กินเลยอ่ะเจอกิ้งก่าเข้าไป โอ้โหไง นี่ เจอกิ้งก่าเข้าไป โอ้โหโตนิดๆแต่ก็โอเค กิ้งก่าครับทวินมินิตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิกิ้งก่า อืมโอ้ย แองนี้เป็นยังไง แองนี้มันเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดโอ้แองนี้สามตัวแล้วนะ ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะเป็นบ่อสูบน้ำเข้านาไอเข้าเข้าไร่เขาครับแล้วมันเป็นสระหลวงเป็นเขตเขตรักษาเก็บน้ำของหลวงนะครับ นี่ กิ้งก่าตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิ เนี่ย อีตรงหญ้าตรงนี้น่ะแม่งน่าอยู่แบบอยู่หน้ามากอ่ะ นี่ไงกูบอกแล้วต้องอยู่หลุดไหมเล่า หลุดไหมเล่าโหตัว <laughs> แต่ละตัวเอ้านับหนึ่ง <laughs> ทวินมินิครับเนี่ยอย่างเงี้ยน่าอยู่เรายังบ่นว่าปลามันน่าอยู่แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับสายเค็มๆนะครับสองขีดสามขีดทวินมินิรัดเก้าตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิ
ติดอะไรกันไกลล่ะ
มึงเชื่อกูดิยังไงก็ปิดตรงนี้เนี่ย ยังไงก็แดก เหี้ยหมายสวยขนาดนี้ ไม่แดกนี่กูจะเลิกตกปลาหมายนี้ต่อไปเลยไปตกหมายอื่น เธอต้องยืนตรงนี้แล้วก็ตีเข้าไปตรงนู้น โอ้โหเหี้ยนาแดกที่หายเอายังไง กูบอกแล้วไง กูบอกแล้วไงหมายสวย โอ้โหเป็นไงทวินมินิ รัดเก้า ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิรัดเก้า นี่ไงปลาช่อน ใหญ่ด้วยยกเลยโอ้โห กินรัดเก้านะครับ เดี๋ยว หาคลิปตัปเปอร์ก่อน กินรัดเก้านะครับ ทวินมินิตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย รัดเก้าทวินมินิ แล้วธรรมชาติก็ไม่เหมือนกันนะอีอีแองนู้นแม่งสาหร่ายเพียบเลย อีแองไม่มีสาหร่ายเลย อีแองนู้นก็เตียนลืมเลย
สถานที่เดียวกันนะ
อืมไง มาแล้ว โอ้โหดูตัวดิ สไลด์มาเลย เฮ้ยนี่เล็กใหญ่นับหนึ่ง อือหือ มึงจิ๋วไม่พอมึงยังหัวโตอีกนะ <laughs> ทวินมินิครับรัดเก้าตีแหลกไม่แดกย้ายหมายแต้มที่ น่าจะเจ็ดหรือแปดนะจำไม่ได้นะครับเนี่ยสุดยอดครับ มองเดิมหน่อยดิ หมดแล้วมั้งไอ้สัตว์ตรงนี้ ใส่จะหมดไอ้เหี้ย ใหญ่แน่ตัวเนี้ย ใหญ่แน่ใหญ่แน่ตัวเนี้ย ใหญ่แน่ ตัวนี้ใหญ่แน่ โอ้โห ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จัดเลยพี่เอ๊ะ ใหญ่จัดเลยอะ
เอาเรื่องไงกู ติดไหม
ยังอยู่ปะวะ
ติดต้องลงน้ำไหม เห็นแล้วด้วยตัวใหญ่ผมก็เห็นมันกัดไอ้นั่นนะ
แบบว่าแบบว่า
มันก็ได้แล้วนะ
นู่นตรงนั้นก็ได้นะ
เฮ้ย เป็นไงกันเนี่ย
ปล่อยปล่อยวิ่งอะปล่อยวิ่งมา ไอ้เหี้ยมันก็วิ่งออกไปแล้วนี่หว่าเออวิ่งออก
แล้วออกแล้วออกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เก็บด้วยคลิป บุกมั้ย เป็นไงวะ
โอ้โหพี่
ลงไหม
เอา gripper มา
ฮะ
gripper มา ไปยังไงวะ
ลงบัวไปเลย เอาของออก
ถ้า ถ้ามันหลุดจากตรงตรงนั้นอะ
อืมมันก็หลุดแล้วนะ
ได้เลย ถ้าหลุดก็คือหลุดแล้ว
ไอ้เหี้ยทางนู้นมาได้ปะวะ โอ้โหลงยังไงวะเนี่ย ตายแล้วกู
ยังอยู่เลยนะ
โอ้โหหลุดยากไหมฮะ
บึ้มบึ้มเลยอะ
ยากยาก
เห็นปะ
มารอผมได้ปะล่ะ ผมไปทางนู้นนะ
ให้มันเอาวิ่งออกแล้ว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  โอ้โหเชี่ย
เกือบหลุดแล้วพี่เกือบออกแล้ว
มัน โอ้โหมันเข้ากลางทั้งว่อนเลยวะ
นะใจเย็น
ถึงถึงวิ่งออกไปไงก็ไม่ออกเพราะว่าเหมือนมันเข้าไปอยู่ตรงกลางอะ
มันเข้ามันเข้าไอ้นี่ ไปกู้ นะ
ฮะ
ไปกู้
เฮ้ยเสียดายหมายดิ
อืม ไม่ออกเลย
ตัวใหญ่แน่ กูเข้าตรงไหนอะ เข้าตรงนู้นมาไม่ถึงแน่ตรงนู้นหนูเล็กตีอะเดี๋ยวพอนั่นปลามก็ตื่นอีกอะ ใหญ่ยังใหญ่อะโลครึ่งต้องมีตัวเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยเราเห็นกันอยู่แล้วโลครึ่งเนี่ยเห็นหัวมิมมิมเนี่ยมันมันทำอะไรไม่ได้ครับมันติดกับป่าลงก็ไม่ได้เดี๋ยวปลาตื่นอีก
อืม
ไม่ดิ้นแล้วด้วยหมดแรงแล้วมั้ง โอ้ยมันเป็นมันเป็นดุ้นใหญ่ด้วยอะ ต้องลงพี่ค่อยๆลงไป
อืม เดี๋ยวผมจะลงช่องนี้ไง
ลงนี่เลยไม่เป็นไรไหนๆมันก็ต้องไหนๆแล้ว
ใกล้ๆ มันจะไปไหวเลย
มันลึกไหมอ่ะไม่น่าจะลึกอะมั้ง
ผมว่าผมจะไปเฉาะลงช่องนี้
อ่ะ เฉาะอะไรไหม ตรงนี้ใช่ไหม โลครึ่งต้องมีตัวเนี้ย ใหญ่กินวัดต้องเอาลงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม
ลึกไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ไม่ได้ลง ค่อยๆตีก่อนไป
พังก็พังนะ
อย่าอย่าอย่าตุ้มอย่าตุ้มไม่ค่อยหย่อนไม่ค่อยหย่อนตูดมา
ไม่ตูมสิใครกระโดด
มีดอยู่ข้างหลังระวังหล่นนะ ไม่ลึก <laughs> มีที่ตัดกิ่งด้วย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไปถึงปลาหลุดนะไม่เอานะ
เฮ้ยอย่าพูดงั้นดิ ลงทุนแล้วนะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
มันหมดแรงกันมากนะ
ปล่อยแม่งจมน้ำตายไปเลย
ฮะไปปลาจมน้ำตาย
เออไม่ลึกเว้ยน้ำ
มันติดไอ้นี่อ่ะ
ติดบัว ก็พี่ลุยไปกลางเถาแล้วมันก็ติดเลยดิ จะได้แล้วต้องโลครึ่งกัดรัดเก้าด้วย ถ้าถ้าถ้าเป็นกูนะกูจะดำน้ำไปเลยพอดำไปโผล่งูเลย
นะตึงไว้แบบนั้นแหละเดี๋ยว เดี๋ยวพอไปถึงมันดิ้นอีก ให้ห่วงโผล่น้ำไปได้ไหม
กลัวมันจะขาดไหมอะ โอ้ ตื้นมันลงตรงนี้เอง โลโลกว่าแน่นอนตัวนี้แต่เรามองด้วยสายตาเลยนะตอนเนี้ยแม่งต้องมีประมาณโลสองมีแน่ แต่เราไม่ถูกว่าถึงโลครึ่งป่ะหรือจะหาว่าโม <laughs> มันไกล
ยกไว้ปลาตัวใหญ่นะ
อ่ะ ยกแล้ว
ใหญ่ใหญ่
พี่พี่อย่าจะจับนะพี่เห็นมันอ้าปากป่ะถ้าถ้าอ้าปากถ้าอ้าปากพี่คีบเลย จบ สองโลได้ไหม
ได้
สองโลได้ เย็ดแค่ ถือมาถือมาพี่ถือมา
ไอ้คือหน่อย
ได้ก็เห็นตอนโดดอะแม่งมีโลครึ่งแน่ๆโลสองแม่งมีลงซูมลงซูมไปดูคนนั้นเลย เหี้ยโทฟี่โทฟี่ จับตรงนั้นอย่างเดียวพี่นั่นแหละ สองโลได้ไหม
ได้ ชัดเจนอะ
โหใหญ่มาก
ใกล้เคียงสุดๆอะ
ผมควรจะสองสองมี
มี ผังหมาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปงุ้น
หมายแตกจ้า ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
โอ้โหตัวนี้ไม่เอาได้ไงโทฟี่เลยอะย้อมหมายแตกเลยอะ โอ้ยใหญ่ตัวเนี้ย
แกล้งตั้งแต่เช้า
ใหญ่จัดอะตั้งแต่เช้าลงน้ำไปสามรอบแล้ว <laughs> รอบที่สาม
แกล้งตั้งเช้า
ดีมันเข้ามันเข้าลึกไหม
โอ้โหไม่ติดเพดานด้วย
โอ้โหดีไม่หลุดอะ
โอ้โหเพดานกะโหลก
ใช่ไหมไม่ทะลุใช่ไหม
ดวงดีจัด เนี่ย
ไม่ทะลุเนี่ยไม่ทะลุ
รู้ยาก ติดเพดานกะโหลก
อือหือตัวนี้ ไอ้ต้องต้องมีช่างเลยตัวเนี้ย เท่
ได้ส่งไหม
สองโอ้โหสองกว่าครับตัวเนี้ย เท่สถิติใหม่หรือเปล่าสองกว่าแน่นอนตัวเนี้ยดูดิ ดูนี่ เชี่ย เกือบแขนนะเอาตรงๆเลย แขนหนึ่งพอดีจากปลายห่างนะ แขนหนึ่งพอดีเลย เฮีย กัดรัดเก้า โอ้ย นี่ โอ้ใหญ่จริง โอ้โหนี่ โอ้โหดูดูดูดอกบนหัวเห็นปะความใหญ่ของมันอะดูดิกี่ดอก เห็นปะดูดอกบนหัวมันดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามดอกอะคร่าวๆรัดเก้าเดี๋ยวออกไปชั่งกันว่ามันจะได้มันจะได้เท่าไหร่รอลุ้นนะได้เท่าไหร่ ไม่รู้แหละรอลุ้นเอานะครับฝากไปด้วยครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายโอ้ยโตฟี่ไอ นี่ครับชั่งแล้วนะครับ เกือบสองโลไม่ถึงสองโลนะครับพลาดไปนิดนึงนะแต่ใหญ่นะ โลเก้าห้า ห้าจุดห้าเกือบเกือบสองโลนะครับ ยอดครับรัดเก้าฝากไว้ด้วยครับ นี่ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายยอดรัดเก้า โลเก้า ไม้เดียวเลย ตีตันหัวคลองนะครับ ของกิ้งก่า ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย เดินมาโคตรไกลเลยนี่เป็นฝายนะเนี่ยดูฝายนี่มันเป็นฝายนะเนี่ยเคาะน้ำมันลดเห็นปะ ฝายออกไป โอเคครับจบทริปไปสำหรับวันนี้กับทวินมินินะรัดเก้ากิ้งก่า ระเบิดหมายข้างทางนะวันนี้ดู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  แม่งตัวแบบแบบแบบเยอะมากอ่ะเยอะแบบเยอะจัดเลยอ่ะอันนี้ครับดูดิ มีตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆนะวันนี้ครับก็เป็น ทวินมิกซ์ กับมินินะครับก็ ก็ไม่ขอนับแล้วกันเนาะไม่ไม่นับแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจเอาเข้าออกนะ เดี๋ยว รอถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็ นะครับก็คงต้องจบทริปมืดละจบทริปกันไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วจะเจอกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับน้านิกอาร์มันโด้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ทวินมินินะครับรัดเก้าแล้วก็กิกานะฮะแล้วก็คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นแอร์เกียร์ท็อปสไตเคสมิกซ์วัดแมนและแน่นมากแล้วก็สายอาร์มันโด พี อี สอง โฟคาร์บอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอาร์มันโดสามสิบปอนด์นะครับสามสิบปอนด์ แล้วก็เป็นแอร์เกียร์สไปรัลบาย บี พี โอ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆตีแหลกไม่แดกย้ายหมายวันนี้นะครับโอเคต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยกูจะกลับบ้านยังไงเนี่ย